เสียงเห่ากลางดึกของเจ้าขาว หมาวัดแก่ตัวนี้ทำให้ชาวบ้านระแวกนั้นขนหัวลุก จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านโบสถ์เก่าตอนกลางคืน ทุกตีสอง เจ้าขาวจะยืนจ้องกำแพงปูนร้าวๆ แล้วเห่ากรรโชกใส่ความว่างเปล่า เหมือนเห็นวิญญาณที่คนมองไม่เห็น จนหลายคนเริ่มหวาดกลัว และอยากจะไล่มันออกจากวัดไปเสียให้พ้น แต่ในคืนที่ฝนตกหนัก สัญชาตญาณฮีโร่ของมันก็เปิดเผยออกมา เมื่อเจ้าขาวไม่ได้แค่เห่า แต่มันวิ่งเข้าไปในเพิงพักหลังกำแพง แล้วคาบขากางเกงลุงบุญสัปเหร่อแก่ที่กำลังหลับสนิท พยายามกระชากลากตัวแกออกมาอย่างสุดชีวิต ท่ามกลางเสียงพายุ ลุงบุญตื่นมาด้วยความงุนงง และรำคาญที่ถูกรบกวน แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่แกก้าวพ้นขอบที่นอนมาได้ เสียงครืนใหญ่ก็ดังสนั่นหวั่นไหว กำแพงโบสถ์เก่าที่ร้าวลึกถล่มลงมาทับที่นอนลุงจนมิด กลายเป็นเศษอิฐในพริบตา เมื่อกล้องวงจรปิดถูกเปิดดูในเช้าวันต่อมา ทุกคนถึงกับนิ่งอึ้งและน้ำตาซึม เพราะภาพที่เห็นไม่ใช่หมาที่เห่าผีสาง แต่เป็นเจ้าขาวที่พยายามส่งเสียงเตือนถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นมาโดยตลอด เพื่อปกป้องชีวิตลุงสัปเหร่อที่เคยให้อาหารมัน จากหมาที่ชาวบ้านเกลียดกลัว กลายเป็นฮีโร่สี่ขาผู้ซื่อสัตย์ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า หัวใจแห่งความกตัญญูนั้น ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์